ประวัติความเป็นมาของบ้านนาต้นจัน บ้านนาต้นจันเนี่ยมาจากเมืองเหนือ ประมาณว่ามาจากโยนก เชียงแสนเชียงราย ปูลำปาง ตั้งแต่สมัย สองร้อย กว่าปีที่ผ่านมา อาชีพหลักก็คือทำสวน แล้วก็ทำนาเอาข้าวไว้กินเอง อาชีพเสริมนี่เป็นอาชีพทอผ้า ปัจจุบันชุมชนเรามีชีวิตความเป็นอยู่ เราอยู่แบบวิถีชีวิตยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี สืบทอดมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย การพัฒนา ชุมชนหมู่บ้านเรา เราเน้นกระจายอำนาจในการจัดการท่องเที่ยว ในการจัดการกลุ่มองค์กรต่างๆ เราจะเปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเป็นเจ้าของร่วมกัน ผลิตภัณฑ์ชุมชนตรงนี้ก็ที่เด่นๆก็มี การทอผ้าแล้วก็นำผ้าเนี่ยมาหมักกับโคลนเนาะ เพื่อมา เพิ่มมูลค่าอาหารถิ่นที่เด่นๆของตรงนี้คือข้าวเปิ๊บเนาะ ข้าวเปิ๊บนี่ก็เป็นอาหารถิ่นที่ขึ้นชื่อของเรา โดยที่ว่าเป็นภูมิปัญญาเป็นภูมิปัญญาอีกอย่างหนึ่งของชุมชนเราที่เราอนุรักษ์ไว้เสน่ห์อย่างหนึ่งของเราที่นี่คือภาษา เรามีภาษาเป็นของเราเองเราอู้ภาษาเหนือ ภาษาเหนือนี่เป็นภาษาที่อ่อนหวานเป็นภาษาที่น่าฮักใครมาได้ยินใครมาได้ฟังก็คือเป็นเสน่ห์เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ก็ขอขอบคุณ กรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาที่ได้เข้ามาสนับสนุน ให้ชุมชนบ้านนาต้นจันทร์ให้คนทั่วประเทศไทยคนทั่ว ทั่วโลกได้รู้จักบ้านนาต้นจันทร์แล้วก็ทำให้บ้านนาต้นจันทร์เนี่ย เกิดอาชีพเกิดรายได้เกิดความรักกันเข้าใจกันความอบอุ่น ให้ในชุมชน ได้มีความสุข ได้มีรายได้เกิดจากการท่องเที่ยวค่ะขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน